ครับผมเทคนิคมอเตอร์นะฮะวันนี้เราอยู่กับหม้อน้ำ แปลงพิเศษแล้วครับ ตัวนี้เป็นงานอลูมิเนียมทั้งใบนะครับ ของเดิมอลูมิเนียมทั้งใบ ของใหม่อลูมิเนียมทั้งใบ คือทางลูกค้าเขาแจ้งว่าหม้อน้ำตัวของเขาตัวนี้นะเนี่ย มันมี ออยนอกมานะครับทำให้มันเกะกะพื้นที่นะครับ เขาอยากได้ออยในตัวเลย แล้วก็เป็นหม้อน้ำตามแบบเหมือนเดิมนะครับ เราก็จัดใส่ออยให้เลยนะฮะนี่ ลักษณะท่อออยมันจะออกเล็กเข้าเล็กออกเล็กแปลกๆนะครับ ไม่เหมือนพวกลิฟต์มันน่าจะ ถ้าผมดูแล้วเนี่ย มันน่าจะเป็นพวกรถไอ้ Tailift อะครับผม เป็นหม้อน้ำรถจีนนะฮะ ตัวนี้ก็สร้างเสร็จแล้ว ก็เขา request มาว่าอยากได้ออยในตัวนะฮะเราก็จัดให้แบบพิเศษ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย สวยงามมากนะครับ คงทนนะฮะ แล้วก็เสริมความหนาหูแล้วเพราะว่าดูจากหูเก่าเขาเนี่ยเนี่ย ที่เขาสั่งไปเนี่ย มันมันมีอาการบิดงอนะครับ เราก็เลยให้มันหนาๆขึ้นเพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ ของหม้อน้ำของหูนะครับ ตัวหม้อน้ำจะได้ไม่มีการเบี้ยว แล้วจะได้ไม่ไม่ลามไปถึงพวกรังผึ้งนะฮะ ตัวเก่าเขาใช้งานหนักมากดูฝาบวมนะครับ รุ่นนี้เรามีการเสริมข้างในนะครับ เสริมแข็งด้านในและไม่มีการบวมแน่นอนนะฮะใช้งานได้ดี แน่นอนฟันธงนะครับผม โอเค จบไปแล้วฮะ งานรีวิวหม้อน้ำช่วงนี้ไม่ค่อยมีงาน ได้ถ่ายลงเท่าไหร่ครับพอดีมันยุ่งมากนะครับ ถ้ามีเวลาผมก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ โอเคมีปีกล่างปีกบนพร้อมนะฮะ โอเคขอบคุณมากครับ เดี๋ยวมีงานตัวไหนใหม่มายังไงผมจะถ่ายให้ดูใหม่ ขอบคุณครับ